โยก็สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นระบบแมปที่มีว่า Anime Fight Simulator X กันอีกเช่นเคยนะครับอ่ะอันนี้เนี่ยเราก็จะมาดูนะว่าอัปเดตสามนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ แต่ว่าอ่าผมเนี่ยยังไม่ได้มาลองเล่นอะไรแบบว่า อันนี้คือเพิ่งเข้ามามาสัก สิบนาทีได้นะครับนะแต่ว่าผมรู้เนี่ยมันมีจุดสุ่มใหม่ก็คือเป็นจุดสุ่มอ่าปานนะครับนะ ซึ่งให้ทุกคนเนี่ยมาที่เกาะใหม่นะครับ เป็นเกาะของดาบพิฆาตอสูรตรงนี้นะ ให้ทุกคนมาแถวนี้นะตรงนี้นี่ว่าจะมีที่เอาไว้สุ่มปานอยู่นะครับ อันนี้ผมก็นะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะเล่นเท่าไหร่ก็เลยนะ พลังแทบไม่กระดิกเลยนะครับ <laughs> อ่ะสุ่มเลยนะกันน้องเชียซ้ำเฮ้ยซ้ำน้องเอาจริงดิโอ้โอเค very good ก็ก็โอเคเอาซ้ำนะครับ <laughs> อ่ะซึ่งก็เป็นประมาณนี้แต่แต่ว่าวิธีการใช้ก็คือเราต้องเอ่อถือดาบก่อนนะถึงจะใช้ skill ได้นะครับ อันนี้ปาอะไรไว้เนี่ย What แล้วก็อันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับนะ บูทเงินนี่คือหมายความว่ายังไงวะ แล้วก็ใช้หนึ่งตั๋ว มันคืออะไรวะเนี่ย <laughs> นี่มันและอันนี้มันใช้ถึงห้าเลยนะ เอ่อใครรู้ก็บอกเลยแล้วกันผมไม่รู้มันคืออะไรนะครับว่ามันทำอะไรได้นะ แล้วก็เขาบอกว่าแล้วมีบอสใหม่ด้วยใช่ไหมมีบอสใหม่ ซึ่งบอสเนี่ยมันไม่ขึ้นตรงบอร์ดทั้งก็แสดงว่าน่าจะอารมณ์เหมือนตัวบอสวอลฮอลต้องต้องแบบต้องหาที่เสกอะไรเงี้ยใช่ไหมอืม แล้วก็ quest เพิ่มมาเกาะหนึ่ง rank เพิ่มมาสอง rank นะครับ อ่ามีฮีโร่ใหม่ไหมฮีโร่ใหม่จะมีนะ อ๋อนี่ไงฮีโร่ใหม่นะครับ เฮ้ยเฮ้ยจุดฟาร์มใหม่ สบายกูแล้ว นี่แน่ <laughs> ทำอะไรกูไม่ได้ดิน้อง โอ้กระจอกมองกิงกี่เลยนี่ไงเฮ้ยจุดฟาร์มใหม่ อืมชิวจัดเลยทุกคน ฟัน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 ยาอยากดูว่าจะได้เวลดาบเท่าไหร่ ลองดูเอ้ยจุ๊บโอ้ก็ได้เยอะอยู่นะแนะนำว่าให้ทุกคนมาฟาร์มนี้ก็ดีเหมือนกันนะคุณแบบปะคือแบบโคตรชิลนะครับนะ ฟาร์มไดคีคือชิลจัดอ้าวคุยกับฟาร์มไม่โดนนี่แน่อือยาจะจะเอากินไม่ติดเฮ้ยยาซึ่งไอตัวไดคีนี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะเวลเวลสองร้อยห้านะครับ ตัวไดคีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเมาส์หลอน โอเค พี่ม้าน้องนี่แน่เอ้ยชิวนะเนี่ยฟาร์มตรงเนี้ยอืมเอ้ยอย่าออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีอะไรอีกไหมเอ้ยเดี๋ยวตรงนี้เหมือนจะเป็นที่เอาไว้เสกเอ้ยทำไมมันเหมือนเอ้ยมันโล่งๆแปลกๆวะ มันเหมือนที่จะให้เราไปเสกไอ้นี่เลเวลร้อยห้า เอ้ยเดี๋ยวนะแล้วก็แดงว่าได้คลิปคนแล้วดิก่อนเนี้ย กากจังวะ <laughs> ทำไมได้คลิปกูกากจังวะ เนี่ยร้อยร้อยแปดห้าร้อยเก้าห้าอันนี้สองร้อยคือได้คลิปตัวเมื่อกี้คือ ตีง่ายจังวะ <laughs> ใช้บั๊กแม่งเลย <laughs> อันนี้เหมือนจะเป็นของลุยลุยเรือไอตัวไอตัวไอตัวนะไอตัวไอไอตัวสไปเดอร์แมนนะเออ <laughs> แล้วมันทำทำไมอ่ะมันมีจุดลับเหรอทำไมมันโล่งๆแปลกๆไว้เนี่ย หรือว่าเป็นที่เอาไว้เสกบอสหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็โอเคครับนะคลิปนี้ก็ไม่ได้คลิปสรุปอัปเดตแต่ว่ามามาลองว่าเออเนี่ยมันมีอะไรมั่งแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับนะ อะไรคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับทุกคนบ๊ายบายครับ จุกรูไอน้องรัก